จากกรณีหมอเอก ดร.ฐานานนท์ หิรัญไชยวรรณ หนึ่งในผู้บริหาร THE ICON GROUP ที่ประชาชนหลายๆคนตั้งข้อสงสัยกับการระบุว่าเป็นหมอ และตั้งคำถามว่าเป็นหมออะไร เนื่องจากไม่มีข้อมูลปรากฏในเว็บไซต์ของแพทยสภา จนทำให้มีการถามกันสนั่นไปทั่วโลกโซเชียลเลยทีเดียวค่ะ โดยล่าสุดวันที่ 11 ตุลาคม 2567 ได้มีเจ้าหน้าที่เลขาธิการแพทยสภาเปิดเผยว่าหากถามว่าหมอเอกเป็นแพทย์หรือไม่ตนตอบได้แค่ว่าไม่ได้เป็นนายแพทย์และไม่มีชื่อดังกล่าวที่ปรากฏในสื่อในฐานะข้อมูลของแพทยสภาส่วนการใช้อ้างตัวว่าเป็นหมออาจจะหมายถึงหมออย่างอื่นอย่างเช่นหมอพื้นบ้านหมอแผนจีนหมอแผนไทยเป็นต้นจึงต้องไปตรวจสอบข้อมูลกับสมาคมนั้นๆดังนั้นคำว่าหมอไม่เท่ากับว่าแพทย์เมื่อถามว่าหากใช้คำว่าหมอแทนคำว่านายแพทย์จะไม่ผิดกฎหมายใช่หรือไม่ทางเจ้าหน้าที่กล่าวว่าหากใช้คำว่าหมอไม่ใช่คำว่านายแพทย์จะมีพฤติกรรมในการรักษาโรคก็จะผิดกฎหมายฐานะหลอกลวงซึ่งเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายอาญามีโทษจำคุกเพราะแพทยสภาจะดำเนินการในกรณีที่เป็นแพทย์และการกระทำผิดกฎหมายของแพทยสภาเช่นการพักใช้และยึดใบอนุญาตซึ่งสามารถตรวจสอบว่าชื่อนามสกุลนั้นเป็นนายแพทย์จริงหรือไม่ผ่านเว็บไซต์ของแพทยสภาและยังได้มีการกรณีนี้แพทยสภาได้รับเรื่องตรวจสอบเรียบร้อยแล้วจึงจะต้องไปดูว่าการใช้คำว่าหมอเป็นหมอแขนงไหนจึงประชาชนและสื่อมวลชนสามารถส่งข้อมูลเข้ามาได้ทางแพทยสภานั่นเองค่ะ